ฉันต้องโค่นแกให้ได้ คิบุซึจิมุซัน
ท่าทางกระจอกเหมือนเคย ว่าแต่แกได้เป็นเสาหลักแล้วหรือยัง เซนอิสึ
จงดิ้นรน กระเสือกกระสนหาทางรอดอย่างทุกข์ทรมาน เพราะพวกแกชะตาขาดแล้ว
ครับ สวัสดีครับ ผมปลาย พิพัฒน์ บุญสิทธิเลิศนะครับ ก็ได้รับมอบหมายในการกำกับในการดูแล แล้วก็มีแถมอีกนิดนึงรับบทพากย์เป็นมุอิจิโร่นะครับ
เจ้ามุซัน ผมจะต้องทรมานมันให้ตาย ให้มันรู้ว่านรกเป็นยังไง
ก็มีกาอีกหน่อยหนึ่ง <laughs> มันตัวเก่า ตอนที่เราได้รับมอบหมายทำตั้งแต่ภาคแรกแล้วก็มีการแบบ casting ตัวละครมีการ จัดนักพากย์ให้พยายามซ้ำน้อยที่สุดแล้วก็หลากหลายที่สุดมาตั้งแต่ซีซั่นแรกแล้ว สนุกทุกครั้งที่ได้รับมอบหมายในการกำกับ อันที่เรารู้สึกว่ามันโคตรสวยเนี่ย ต้องให้เซนอิสึมันต้องไปดูในโรงภาพใหญ่ๆ เสียงดีๆ แสงดีๆ โอ้โห ฟิน ดาบพิฆาตอสูรเนี่ยครับ โดยเฉพาะอนิเมะ คือจริงๆ มังงะเนี่ยเขาทำเนื้อเรื่องมาดีแล้ว ที่มันขยี้ได้มากขนาดนี้เพราะงานภาพหนึ่งสองคืองานดนตรีงานเสียง เขาบิ้วเพลงได้แบบว่า Impact มากๆ มีนักพากย์แบบว่าร้องไห้เลย มันอินอะแบบเหมือนเราถูกกระทำไปด้วยนะครับ ฝากพากย์ไทยของดาบพิฆาตอสูรด้วยนะครับ และภาคนี้ก็มีตัวละครใหม่ๆ ที่มีการ casting ยังไงฝากไปติดตามชมพากย์ไทยด้วยนะครับ ไปให้กำลังใจเหล่าพี่ๆน้องๆ ป้าๆน้าอานะครับที่ได้มาพากย์เสียงภาษาไทยนี้รวมถึงให้กำลังใจทีมงานเบื้องหลังทุกๆ คนด้วยนะครับ ดาบพิฆาตอสูรปราสาทไร้ขอบเขตนายเหนือหัว พวกเราจะสู้สุดความสามารถครับ 12 สิงหาคมนี้ในโรงภาพยนตร์เท่านั้น